สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการใหม่รายการ Memory Tell Story อ่ารายการที่จะพาเพื่อนๆทุกคนมารับฟังเนาะกับเรื่องราวที่ผมและน้องตาลไปหาข้อมูลต่างๆ
Tell Story ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าวินเทจเองก็ดี หรือว่านาฬิการถหรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่เราสนใจเนาะมาบอกเล่ามาแชร์ให้กับผู้ฟังทุกๆคนได้ฟังกับสิ่งที่เราไปค้นคว้ากันมาด้วย
อืม
อืม
ทีนี้พี่เต๋าก็เลยโยนโจทย์มาให้ว่าเออเราจะเริ่มเริ่มเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของวินเทจเนี่ยโดยเริ่มหัวข้อไหนดี
เนาะก็พอนั่งนึกกันแล้วครับก็ด้วยความที่เราคลุกคลีกับเสื้อผ้าวินเทจมาประมาณหนึ่งเนาะแล้วก็ไม่เคยที่แบบลงไปค้นคว้ากับคำว่าวินเทจจริงๆผมว่าหลายๆคนน่ะที่ฟังอยู่หรือที่ชื่นชอบกับเสื้อผ้าวินเทจอาจจะมีหลายท่านที่ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วต้นกำเนิดของคำว่าวินเทจจริงๆอ่ะมันเริ่มต้นได้อย่างไร
อืม อ่า
มันเกิดขึ้นที่ไหน
ค่ะ
ถ้างั้นเราเริ่มกันเลยไหมครับ
ได้คำว่าวินเทจอะค่ะพี่เต๋ารู้ไหมคะว่ามันเริ่มใช้มาครั้งแรกตั้งแต่ต้นทศวรรษที่สิบห้าในช่วงปีคศหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งถึง
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย
จริงๆผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่เรามาค้นคว้าข้อมูลนี่แหละเพราะว่าด้วยความที่เหมือนเราเองก็เกิดมาโตมาก็ได้ยินคำว่าวินเทจแล้วอะ
อืม
มันก็คงแบบเข้าใจไปเองว่ามันน่าจะเกิดในช่วงยุคประมาณแบบ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน อะไรเงี้ยหมายถึงว่าคำคำนี้นะ
อืม
มันน่าจะเกิดในช่วงนี้อืมซึ่งพอเราได้มาทำรายการเนี่ยเราก็เออรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆคำคำนี้แม่งเกิดมาเจ็ดร้อยปีแล้วนะ
โดยคำนี้มันมาจากภาษาฝรั่งเศสโบราณที่ออกเสียงว่าวงจอง
ครับ วองจอง
ใช่ ซึ่งแปลว่าการเก็บเกี่ยวขององุ่น
แสดงว่าจริงๆอ่ะคำว่าวินเทจหรือวองจองเนี่ยมันมันเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมอื่นก่อน
อืม
ก่อนเสื้อผ้าก่อนรถเนาะอ๋อมันเกิดในอุตสาหกรรมไวน์
ค่ะ ใช่ค่ะ มันเกิดในอุตสาหกรรมไวน์ เพราะว่าคำว่า วินเทจไวน์เนี่ย คือปีที่ผู้ผลิตเก็บเกี่ยวองุ่นมาทำเป็นไวน์
ครับ
ก็คือโดยผู้ผลิตเขาจะวัดจากระดับน้ำตาล กรด และแทนนิน หรือสภาพภูมิอากาศต่างๆ ที่เขาพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวองุ่น
ครับ
อืม คือมันจะมีฉลากบนขวดไวน์ค่ะ ที่เขาจะระบุไว้เลยว่าขวดเนี้ยเป็นปีวินเทจ
อืม
อืม มันจะมีแตกต่างกับตัว non vintage อีก
ครับ
ตัว non vintage เนี่ยเขาจะไม่ระบุปีนั้น ไวน์ non vintage อะค่ะ ก็คือจะเป็นไวน์ที่ผสมผสานระหว่างปีที่เก็บเกี่ยวสองปีขึ้นไป
อืม
อืม แต่เขาก็ยังจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยพัฒนาเรื่องรสชาติให้คงต่อเนื่องกันตลอดทั้งปี
ครับ
อืม
ซึ่งในความเข้าใจของผมเนี่ยมันก็เหมือนแบบคำว่าบองจองเนี่ยมันคือคำคุณศัพท์ที่บ่งบอกถึงคุณลักษณะของเมล็ดองุ่นที่เหมาะสม
อืม
อืมในเรื่องต่างๆในหัวข้อต่างๆอย่างที่ตาลบอกเนาะก็ตั้งแต่เรื่อง กฎเรื่องค่าน้ำตาล เรื่องเทนนิน แล้วก็อื่นๆ อืม ซึ่งถ้าสมมติว่ามันได้ตรงตามกับคุณลักษณะประมาณนี้
อืม
ก็จะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าบองจอง
ค่ะ
พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวองุ่นมาทำไวน์
ใช่
อืม
เดี๋ยวลองยกตัวอย่างตัว ไวน์ วินเทจค่ะ ตัว วินเทจ สองพันห้า
ครับ
ของ บรอโด
บอร์โด
ใช่ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกไวน์ที่ที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส
ครับ
ตัวไวน์วินเทจปี สองพันห้า เนี้ยได้รับการยกย่องว่าเป็นปีที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์
โอ
เนื่องจากสภาพอากาศที่เกือบสมบูรณ์แบบ
้ ครับ
เป็นฤดูร้อนที่ร้อนอย่างเหมาะสมและมีปริมาณฝนที่เพียงพอ
โอ
ต่อ้ตัวองุ่น
ครับ
อืม
อ๋อ แสดงว่าจริงๆมันก็พึ่งปัจจัยภายนอก พึ่งธรรมชาติประมาณหนึ่งเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
เนาะ เพราะว่าไม่ใช่แค่แบบเราใช้ปุ๋ยดีใช้พันธุ์ดี
อืมอืม
มันยังต้องใช้แบบน้ำดี ใช้สภาพอากาศที่ดีเนาะ
ถูกต้อง
ใช้อุณหภูมิที่ดีอะไรเงี้ยมันถึงจะได้สภาพไวน์ที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นสภาพไวน์วองจองหรือวินเทจ
อืม
ครับ
ตัวไวน์วินเทจ สองพันห้า เนี้ยยังเป็นที่รู้จักในเรื่องของศักยภาพและการเก็บรักษาที่ยอดเยี่ยม
อืม
เพราะว่าเขาสามารถเก็บรักษาได้นานกว่าไวน์ตัวอื่นๆ
อืม
ยิ่งเก็บรักษานานเท่าไหร่อ่ะ รสชาติแล้วก็ความซับซ้อนของไวน์อ่ะจะยิ่งดี
โอ
อื้ม
ก็เหมือนแบบถ้าให้ผมจินตนาการตามเหมือนแบบเรามีวัตถุดิบที่ดี
ค่ะ
แบบเราเก็บองุ่นที่รู้สึกว่าเราว่าอันเนี้ยมันคือองุ่นที่ดีแล้วอะแล้วมาบ่มมาเก็บเกี่ยวคือ process อื่นๆที่ตามมามันดีหมดมันเลยทำให้แบบการเก็บรักษาครั้งเนี้ย
อืม
มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาดีด้วย
ไม่แน่เพื่อนๆที่รับฟังอยู่อาจจะมีไวน์วินเทจ สองพันห้าก็ได้ฮะ
อา อาจจะมีแบบจริงๆถ้าสมมติว่าใครๆคนไหนที่แบบมีความรู้เพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับเรื่องไวน์หรือว่ามาแม้แต่กระทั่งไวน์ปี
อืม
สองพันห้า เองก็ดีอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกเราหน่อยเพราะว่าผมเองก็อยากแบบอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆคนที่อยู่
ค่ะ
insight จริงๆหรือแบบเล่นไวน์จริงๆแบบเออมันมีข้อมูลอะไรที่แบบเราเข้าไม่ถึงหรือเปล่า
อืม อืม
เนาะเออซึ่งไวน์เองก็เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่ง
ค่ะ โลกหนึ่ง อืม
อืมเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องคร่าวๆนะครับของคำว่าวินเทจหรือวองจองว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมองุ่นมาก่อนเกิดขึ้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสี่ร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
ทีนี้เพื่อนๆหลายคนคงมีคำถามนะครับว่าแล้วคำว่าวินเทจเนี่ยมันย้ายมาอยู่กับอุตสาหกรรมอื่นๆตั้งแต่เมื่อไหร่
คำว่าวินเทจค่ะ มาอยู่ในอุตสาหกรรมอื่นในช่วงปี หนึ่งแปดแปดสาม
ครับ
ที่เขาใช้คำนี้ในเชิงคุณศัพท์ทั่วไป
อืม
ซึ่งหมายความว่าเป็นของยุคก่อน
อืม
อืม
ก็กาลเวลาผ่านมาตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ก็ประมาณ สี่ร้อย ปีเนาะ
ค่ะ
คนก็ใช้คำศัพท์คำเนี้ยคำว่าวงจองเนี่ยกันมาจนแบบเข้าใจแล้วแหละว่าคำนี้มันน่าจะทดแทนหรือมีความหมายประมาณว่าเป็นของของเก่าของยุคก่อน
อืม ใช่
ครับ
จนมาในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ คำนี้ได้เริ่มใช้เพื่ออธิบายรถยนต์ Buick Model หนึ่งเก้ ก้าสองแปด ที่ผลิตโดยบริษัทบูอิกรถยนต์แบรนด์อเมริกันที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อืม อืม จริงๆข้อมูลนี้ผมก็เพิ่งเคยทราบเหมือนกันนะครับว่ามีรถยี่ห้อบุย
อืม อืม
หรือเป็นรถที่เก่าแก่ที่สุดในโลกของอเมริกันเนี่ยได้เอาคำว่าวินเทจหรือวองยองเนี่ยมาเป็นโมเดลเป็นชื่อโมเดลในปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าสองแปด
อืม
ซึ่งผมว่าครั้งนี้กลายเป็นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่แบบ
คนรู้จักคำนี้มากขึ้น
คนรู้จักคำนี้มากขึ้นอืมแล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อครับตัด
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ครับ
ปี หนึ่งเก้าสามเก้า ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า เป็นช่วงที่สหรัฐได้มีการแบ่งปันสัดส่วนของเสื้อผ้า
อืม
เพราะว่าเขาขาดแคลนเนื่องจากช่วงนั้นนะคะ World War Two เขาขาดแคลนในเรื่องของอืมเครื่องนุ่มห่มใช่
อืม เครื่องนุ่มห่มเนาะ เออต่างๆนานา
เลยต้องแบบมีการแบบรับบริจาค
อืม
แบบพวกขนสัตว์อย่างเงี้ยไปทำเป็นเครื่องแบบ
อืมอืม
พวกไนล่อนเนี่ยทำเป็นแบบเต็นท์อะไรพวกเนี้ยค่ะอืม
อ่าไอ้ร่มชูชีพอะไรเงี้ยเนาะร่มโดดร่มอะไรเงี้ยเออ
ใช่ อืม มันเลยเป็นผลให้ทุกแฟชั่นเนี่ยปรับให้เข้ากับการใช้เสื้อผ้าน้อยลง
อืม
อืม
ผมว่าช่วงนั้นนะอาจจะแฟชั่นอาจจะมีบทบาทน้อยมากคำเนี้ย
อืม
ด้วยความที่มันอยู่ในภาวะสงครามอะ
ค่ะ
ทุกอย่างขาดแคลนหมดเนาะผมว่าคนมองข้ามเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วก็แบบพยายามจะทำให้ตัวเองปลอดภัยที่สุด
อืม
อืมรวมถึงเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มอะผมว่าตัวรัฐบาลเองอะก็อยากจะให้ส่งของเหล่านี้ไปช่วยสนับสนุน
อืม
เขาก็สามารถใช้เท่าที่สามารถใช้ได้ประชาชนเองคงแบบก็คงใช้แบบเสื้อผ้าต่อๆกันอะไม่รู้อะผมว่าเนี่ยคืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคำว่า
อืม
second hand แล้วนะ
อ่า
อ่าเสื้อผ้ามือสองเนี่ยนะ
เพราะว่ามีการใช้ซ้ำ
ใช่
อืม
บางทีอาจจะแบบส่งไปปุ๊บเนี่ยทหารบางคนอาจจะหรือพลเรือนหรือใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะเอาเสื้อผ้าเหล่านั้นไปใช้เลย
ค่ะ
ผ้าห่มเหล่านั้นไปใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเอาบางส่วนเพื่อมาผลิตต่อใหม่
อืม
เองก็ดีฝั่งของทหารเองก็ดีหรือฝั่งของประชาชนเองก็ดีก็คงแบบใช้เสื้อผ้าต่อๆกันอ่ะผมว่านี่อาจจะเป็นแบบส่วนหนึ่งที่แบบเสื้อผ้ามือสองเกิดขึ้น second hand เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ว่านั่นก็ยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นของคำว่าวินเทจเนาะเออแล้วมันเป็นไงต่อครับ
ก่อนช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์
ครับ
หลังจากที่ผู้คนเนี่ยขาดแคลนเสื้อผ้าแล้วต้องอดทน
อืม
ปันส่วนกันแล้วเนี่ยมีการปฏิวัติการแต่งตัวเริ่มขึ้นประมาณปี
อืม
หนึ่งเก้าหกห้า
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่กล่าวในบทบรรณาธิการแฟชั่นของ New York Times
ครับ
ก็คือในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด มีเด็กชายชาวอังกฤษเริ่มเดินไปตามถนน Portobello เพื่อซื้อแจ็คเก็ตทหารโบราณและชุดเอ็ดเวิร์ดที่ทำด้วยมือ
อืม
และเขาก็สวมใส่ในที่สาธารณะค่ะกับอีกบทความหนึ่งในปี หนึ่งเก้าหกห้า คุณแฮร์ริเอต เลิฟได้เปิด vintage chic ร้านบูติกที่ขายเสื้อผ้าที่รู้จักกันในชื่อ Antique แม้ว่าจะมีอายุเพียงไม่กี่ทศวรรษก็ตาม
โอ้โห จริงๆ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่แบบนิวยอร์กไทม์ได้แบบได้พูดถึงเนาะแล้วก็แบบเด็กวัยรุ่นเองเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยก็ได้แบบไปซื้อเสื้อผ้าทหารเก่า
อืม
ซึ่งไอ้คำว่าเก่าเนี่ยผมจินตนาการไม่ออกเหมือนกันนะแบบมันจะเก่าแค่ไหนอ่ะปีหกห้าแล้วเขาบอกว่าเก่าอ่ะมันคงต้อง
อืม อืม
World War Two World War One หรือเก่ากว่านั้นอะรวมถึงคุณ Harriet Love เนี่ยที่แบบเปิดร้าน Vintage Chic ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออที่ชื่อ Antique เนี่ยโอ้โห จินตนาการไม่ออกเลยอยากจะพาตัวเองนั่ง time machine ย้อนไปอยู่หน้าร้านแล้วเดินเข้าไปผมคิดว่าโหบรรยากาศในร้านคงแบบปีหกห้าแล้วเก่ากว่าหกห้าครับทุกคน
อืม
จินตนาการตามผมว่าแบบเออถ้าสมมติว่าเขาเรียกของในร้านตัวเองว่าเก่าว่าวินเทจว่าโบราณแล้วเนี่ยในหกห้าเนี่ยมันคงจะเก่าแค่ไหนอ่ะมันคงแบบมีแต่ของที่ไม่รู้ว่าผมเข้าไปผมคงขนลุกอ่ะเออแบบโหแม่งคงมีแบบตัวหายากๆมีด้วยที่นั่นเต็มไปหมดอ่ะอืมช่วงเวลานี้ก็สำคัญปีหกห้าเนอะอืม
ค่ะ อืม เพราะยังมีเหตุการณ์สำคัญอีก
ครับเป็นยังไงต่อครับ
ก็คือจะมีเทศกาลดนตรีวูดสต็อก พี่เต๋า
อ่า
พี่เต๋าคุ้นแล้วใช่ไหมคะ
ผมว่าเพื่อนๆหลายคนคงแบบต้องเคยได้ยินคำเนี้ยเออมหกรรมดนตรีวูดสต็อก
อืม เทศกาลดนตรีวูดสต็อกค่ะ จัดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกเก้า
ครับ
รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา
ครับ
เป็นเทศกาลดนตรีที่วัยรุ่นหลายๆคนไปรวมตัวกันที่นั่น
โอ้โห
แล้วก็แสดงเอกลักษณ์สไตล์ของตัวเองแบบที่
อืม ที่เป็นตัวเองด้วยความที่ตอนนั้นมันก็แบบยุคนั้นนะคือยุคฮิปปี้เลยเนาะความเป็นบุปผาชนความได้แสดงออกถึงตัวตนที่ชัดเจน
อืมใช่
หรือและอื่นๆอีกมากมายผมว่าเหตุการณ์วูดสต็อกปีหกเก้าเนี่ยเป็นเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์แล้วสำคัญมากๆในวงการดนตรีและวงการแฟชั่น
ใช่
อืม
อืม เพราะยังสะท้อนถึงชีวิตแล้วก็แบบความต่อต้านด้านวัฒนธรรมอีกด้วย
อืม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าเราคุยกันได้อีกแบบอีก topic หนึ่งเลยอ่ะอีก อีพี
ใช่
หนึ่งเลยอ่ะว่าแบบเหตุการณ์วูดสต็อกเกิดอะไรขึ้นในปีนั้นจริงๆมีใครไปบ้างแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเนาะแต่ว่าก็ถือว่าเหตุการณ์เนี้ยเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์แล้วกันที่สำคัญ
ใช่ อืม อืม ใช่ ในช่วงปีนั้น
อืมในช่วงปีนั้นแล้วเกี่ยวข้องกับคำว่าวินเทจที่คนแบบเริ่มมาหันมาใส่เสื้อผ้าเก่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจินตนาการตามน่าจะเคยเห็นภาพแบบคนเอาแบบเสื้อทหารตอนช่วงเวียดนามมาใส่ในในในช่วงแบบวูดสต็อกหรือว่า
ค่ะ อืม อืม
หรือว่าในช่วงก่อนๆสงครามเกาหลีหรืออะไรเงี้ยมันก็คือเขาพยายามที่จะแสดงออกเนาะผ่านเสื้อผ้าออกมา
ค่ะ เนี่ยเนาะคำว่าวินเทจนี่ผ่านมาในช่วงแบบตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย จนมาเกือบยุค สองพัน แล้วค่ะ ในช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ครับ
เสื้อผ้าวินเทจเป็นกระแสหลักมากขึ้น เพราะว่าได้รับการยินยอมจากนักออกแบบแฟชั่นและคนดัง
ครับ
อย่างในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ ได้มีการก่อตั้ง Vintage Fashion Fair ชื่อ Fog Me
ครับ
จัดขึ้นที่ King Road Chelsea เมืองลอนดอนประเทศอังกฤษ
ครับ
โดยผู้ก่อตั้งเนี่ยคือคุณแมทธิวอดัม นักออกแบบแฟชั่นที่มีชื่อเสียงในวงการแฟชั่นวินเทจของลอนดอน งาน Fog Me เนี่ยค่ะเป็นงานวินเทจที่ถือว่าบุกเบิกของลอนดอน
อืม
อืม เพราะว่าเขามีผู้แสดงสินค้าหลากหลายสไตล์ ทั้งในเรื่องของเสื้อผ้า เครื่องประดับ แล้วก็สิ่งทอที่แบบเป็นวินเทจหายากๆเลย หรือแบบรวมทั้งแบรนด์สไตล์วิกตอเรีย
อืม
จนถึงดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงในด้านคุณภาพ
มันเป็นสถานที่รวมแบบเหล่าศิลปินอะ
ค่ะ
เออเพราะว่าที่ดูมาก็แบบงานนี้ก็แบบมีกว่าร้อยร้อยกว่า vendor อะ
อืม
ที่แบบเอาของตัวเองของเก็บของอาร์คายมาขายเนาะ
ค่ะ
คงหลากหลายสไตล์มากๆจริงๆผมไม่อยากให้ตัวเองแบบอยู่ตรงนั้นอะ
อืม
เออผมแม่งคงแบบคือถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเคยดูช่องของ Memoriesbrand ใน YouTube ของเราเนาะก็จะมีแบบผมเคยพาไปงาน Vintage Event งาน Vintage Fair ทั้งที่ จีนเองก็ดีที่ญี่ปุ่นเองก็ดีก็จะได้เห็นสไตล์เอกลักษณ์ที่แตกต่างทั้งการเลือกของการ styling การแบบแต่งตัวต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งฝั่งของอังกฤษเองผมยังไม่เคยมีโอกาส
อืม
น่าไปแล้วก็ผมคิดว่าได้ยินว่าจริงๆงาน Flog Me ยังมีทุกวันนี้ยังมีอยู่เนาะ
ใช่ ยังมีอยู่ค่ะปัจจุบัน
เออ น่าสนใจนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่านี่ก็ถือเป็นงาน vintage fair งานหนึ่งเนาะที่เราหามาได้
ครับ
เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีงาน vintage fair อื่นที่เก่ากว่าในช่วง
เนาะ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นี้อืม
อืม คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันถ้าสมมติเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีข้อมูลเนาะคอมเมนต์บอกกันหน่อย
ใช่ค่ะ อืม โอเค เดินทางมาถึงปัจจุบันแล้วค่ะพี่เต๋อ
โอ้โหก็ฟังกันมาเนาะจนถึงแบบงาน Flog Me ปีเก้าเจ็ด
อืม
แล้วก็ยังมีถึงปัจจุบันแล้วหลังจากนั้นผมก็เชื่อว่ามีอีกหลายงานตามมาในหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยเองด้วยก็ก็ก็ดีเนาะ
อืม
เออก็เป็นประวัติคร่าวๆที่ผมกับตาลไปไปหาข้อมูลกันมาก็จะรู้ตั้งแต่คำว่าวินเทจจริงๆต้นกำเนิดของคำนี้ก็คือคำว่าวองจองซึ่งเกิดที่ประเทศฝรั่งเศส
อืม ค่ะ
และใช้กับอุตสาหกรรมไวน์หรือการเก็บเกี่ยวองุ่นมาก่อนแล้วค่อยๆเดินทางมาหลายร้อยปีจนคำนี้กลายเป็นคำที่หลายๆคนรู้จักและเข้าใจความหมายของมันว่าวองจองเนี่ยมันคือคำที่บ่งบอกถึงความเป็นของเก่าและมาถูกใช้ครั้งหนึ่งในเชิงพาณิชย์ในปีหนึ่งเก้าสองแปดที่รถอเมริกันแบรนด์บูอิก
ค่ะ อืม ใช่
ได้เอามาตั้งเป็นชื่อโมเดลเนาะ
ค่ะ
โอ้ทีนี้ผมว่ากระจายละคือทุกคนรู้ความหมายของคำนี้แหละ
อืม
ของคำว่าวินเทจแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆผ่านสงครามโลกครั้งที่สองผ่านสงครามเวียดนามมาคอนเสิร์ตวูดสต็อกมางาน Flog Me โหยได้เคยแบบพูดถึงใน
อืม
Time Magazine ปีหกสิบ
อ่า
ในช่วงยุคหกสิบอะไรอย่างงี้แล้วก็เดินทางมาถึงปัจจุบันผมว่าจริงๆพอเราได้มาศึกษามาค้นหาข้อมูลเหล่านี้ก็รู้ว่าคำว่าวินเทจจริงๆมันเดินทางมาหลายร้อยปีแล้วนะ
อืม
แล้วตาลตาลมีความรู้สึกว่าไงบ้างครับพอได้ศึกษาได้ฟังความเป็นมาของคำคำนี้แล้ว
ตารู้สึกว่าชอบเสื้อผ้าวินเทจมากขึ้น
โอ้
อืม
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนเอกลักษณ์เนาะบางอย่าง
อืมอืมอืม
อืมสัญลักษณ์บางอย่างของของคำคำเนี้ยของ
ของอืม
ตัวเสื้อผ้า
อืม
ที่มันมี detail บางอย่างที่แตกต่าง
อืมอืม
แล้วมันแบบว่าพอมา adapt กับสิ่งอื่นๆอ่ะ
อืม
มันดูแบบเป็นสไตล์ที่สามารถแตกต่างจากคนอื่นได้
อืมอืมอืม
อืม
ผมผมชอบเหมือนกันคือจริงๆในมุมมองผมถ้าสมมติว่าคือผมพูดในฐานะของคนที่ที่คุกคีกับกับสิ่งของต่างๆเหล่านี้แล้วกัน
อืม ค่ะ
มามาช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งเอ่อจนแบบมันลืมคำว่าวินเทจไปแล้วอะ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมติว่าคนที่อาจจะอยู่นอกวงการหรือไม่เคยคุกคีกับสภาพพวกนี้มา
อืม
ถ้าสมมติว่ามองว่าเอ้ยแต่งสไตล์วินเทจอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบภาพในหัวประมาณนึงว่าอ๋อโอเคคนแต่งสไตล์วินเทจน่าจะประมาณนี้
อ่ะ
ใส่รองเท้าบูทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วในมุมมองผมผมมีมีความคิดเห็นเหมือนกับที่ตาลพูดเมื่อกี้เลยคือมันคือการที่ได้แสดงตัวตนของตัวเองโดยการจับ
อ่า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  อืม
match ต่างๆ
ใช่
โดยการเลือกของต่างๆ ที่แม่งแม่งแม่งคือการสะท้อนถึงตัวตัวเราเองอะ
ใช่
บางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ภาพในหัวของคำว่า vintage style นั้นเลยก็ได้อะ
ค่ะ
เออแต่ว่านั่นนั่นนั่นเป็นความคิดของผมเหมือนกัน
อืม อืม
อืม ซึ่งของต่างๆเหล่านี้เวลาคนต่างๆที่เลือกซื้อเลือกใส่ไปต่อให้มันเป็นชิ้นเดียวกันก็ตาม มันจะเป็นภาพภาพการแสดงออกในตัวตนที่ต่างกันอะ
อ่า
มันไม่เหมือนกันอะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม นอกจากนี้ค่ะ เสื้อผ้าวินเทจกับเสื้อผ้ามือสอง ยังได้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมด้านความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม และแฟชั่นที่ยั่งยืน เพราะว่าเป็นแง่มุมหนึ่งของ slow fashion คือการที่ใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้กับกระบวนการที่ผลิตที่ไม่ส่งผลร้ายต่อธรรมชาติ
ครับ
อืม โดยกระบวนการเนี้ยเป็นแนวคิดของคุณเคทเฟชเชอร์ ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้านการออกแบบเพื่อความยั่งยืนและด้านแฟชั่น คิดค้นในปี สองพันเจ็ด เลยคิดว่าแฟชั่นวินเทจเนี้ยดึงดูดให้กับคนได้มากขึ้น เพราะว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ของการใช้ซ้ำเนาะ การรีไซเคิล เพราะว่าในยุคนี้คนหันมารณรงค์ในเรื่องของแบบสิ่งแวดล้อมธรรมชาติอะไรไม่อืม
อืม sustainable ความยั่งยืน
ใช่
จริงๆคำว่า slow fashion อ่ะมันก็คือคำว่ามันก็คือตรงข้ามกับคำว่า fast fashion แหละเนาะ
อืม
มันก็คือการที่เราได้ใช้ของซ้ำซึ่งจะรู้หรือไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าเราก็ได้มีส่วนเล็กๆในการที่แบบได้ช่วยลดการผลิตหรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่าผมต้องออกตัวก่อนว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเราก็บริโภคของใหม่เนาะเราก็ผมเองก็ยังใส่แบบ
อืม
underwear ผมก็ยังใส่ Uniqlo อยู่อะไรเงี้ยเออเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาไปแล้ว
อืม อืม
เรื่องความสบายเรื่องความอะไรต่างๆนะมันพัฒนาไปแล้วแต่ว่าเราก็พยายามเลือกบริโภคที่มันเหมาะสมกับเรา
ค่ะ อืม
อืมในสัดส่วนที่ที่เหมาะสมกับตัวเองแต่แล้วแต่บุคคลอันนี้มันเป็นเรื่องบุคคลเนาะบางคนอาจจะแบบมีแจ็คเก็ตวินเทจหนึ่งตัวในตู้บางคนอาจจะมีสิบตัวหรือบางคนอาจจะมีทุกชิ้นเลยเออแต่งตัววินเทจอันนี้มันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์แต่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ผมว่าใครที่บริโภคเสื้อผ้ามือสองของเก่าของวินเทจอะไรเงี้ยก็เป็นการใช้ของซ้ำทางหนึ่งอาจจะเป็นทางอ้อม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 มากๆก็ตามเหอะเอออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีส่วนตรงนั้น
อืม ค่ะ อืม ทั้งหมดที่ที่เพื่อนๆรับฟังวันนี้ค่ะ ก็เป็นความหมายของคำว่าวินเทจเนาะอืมเป็นที่มาของคำว่าวินเทจ
อืม ครับ
มาถึงแบบเสื้อผ้าวินเทจได้อืม
อืม ก็เราก็พาเพื่อนๆผู้ฟังทุกคนเนาะตามเราไปลึกถึงแบบปี หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะ
ใช
เพื่อแบ่บไปรู้ถึงต้นตอของคำศัพท์คำนี้เดินทางมาเรื่อยๆอืมจนถึงยุคปัจจุบันผมว่านี่ก็เป็นส่วนเล็กๆแล้วกัน
ค่ะ อืม
ของข้อมูลที่เราไปค้นคว้ามาผมว่าในแต่ละเรื่องที่เราพูดเนี่ยโหยมันยังขุดคุยลงไปได้เยอะมากๆเนาะตั้งแต่เรื่องอะไรเดียเรื่องไวน์โหโลกของไวน์นี่ผมว่าโหมันคุยไม่จบอ่ะเออ
อืม ใช่ใช่ ค่ะ อืม
หรือแม้แต่กระทั่งรถยี่ห้อ Buick อืมวินเทจโมเดลหรือว่า
ใช่ ใช่
สงครามโลกครั้งที่สองเนาะ
อืมประวัติศาสตร์ต่างๆเนาะเทศกาลต่างๆอืม
ประวัติศาสตร์ต่างๆเออเทศกาลดนตรีวูดสต็อกแล้วก็งานวินเทจฟ็อกมีและงานวินเทจอื่นๆอีกมากมายอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้มันล้วนแล้วแต่มีความเป็นมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วนั่นคือคอนเซปต์ของร้าน Everything Has Its Own Story ครับ <laughs> ก็ทุกอย่างมีเรื่องเล่าจริงๆซึ่งรายการนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนเล็กๆแล้วกันที่ได้มาแชร์ทั้งเรื่องของข้อมูลที่เราไปหาก็ดีทั้งความคิดเห็นส่วนตัวก็ดี
อืม อืม
ซึ่งถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแล้วก็ถ้าใครแบบมีอะไรอยากเสริมอยากแก้อยากจะบอกเออตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ผิดอะไรเงี้ยหรือว่าเสริมว่าเออจริงๆงานครั้งนั้นมันมีเหตุการณ์นี้นี้นี้เข้ามาก็ยินดีมากๆที่จะคอมเมนต์แล้วเราจะเข้าไปอ่าน
ใช่ อืม ค่ะ
เนาะเราค่อยๆปรับปรุงกันไป
อืม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆ
ครับ
ที่รับฟังกันอยู่นะคะ
ครับ
ขอบคุณที่ตั้งใจฟังมาถึงตรงนี้
ครับ
Memory Tell Story วันนี้
ลาไปเท่านี้ครับ
ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ